โอเค อ่ะใครมีปัญหามาเลยลูกมา
ร้อง
นิดเดียวเฉพาะต้นฉบับ
เริ่มเลือกเพลงแล้ว
ขอให้เจ้าเนี่ยกลัวมีปัญหาแค่นั้นน้องนั้นไม่มีปัญหาสักวันจะพอดี
อยากมีพอให้เธอได้มั่นใจ
เอาเพื่อนช่วยหน่อยแล้ว
แต่ที่พอดีก็แค่ทั่วๆไป
ไปท่อนฮุกเลย
ความจริงที่เธอยังลังเล
จับไมค์ดีๆ
ยังไม่เทกันหมดหัวใจ
บอกแล้วว่าจับไมค์ดีๆ
กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ อย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันนี้ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อย
อย่างเงยคอ
ไม่นานเกินไป
คือทำไมต้องอย่างนี้ไม่เข้าใจเคยเห็นไก่ขันไหมลูก
ครับ
มันต้องโก่งคอขันมันใช้คอขัน ดังนั้นทีนี้ถ้าเกิดเราเป็นอย่างเงี้ย มันจะเจ็บคอ นึกออกป่ะครับ
อ๋อครับ
คือหน้าต้องแบบปกติอ่ะ
อยากดีพอ
ถูกป่ะ คุณรู้ไหมคือ เคยนอนร้องเพลงไหมแล้วเงยหน้าอย่างเงี้ยคือร้องให้ได้อะคือเพราะหลังมันเรียบกับพื้นอ่ะหรือไม่ต้องนอนร้องก็ได้
เออครับ
พิงกับเพื่อนอย่างเงี้ย แล้วห้ามแบบอย่างนี้หรืออย่างเงี้ย
แต่จริงๆแล้วมันไม่เร็วขนาดนี้นะ
ครับ
ช้า
ของโซ่ต้องปรับเลยอ่ะเรื่องร่างกายเนี้ย อ่ะ
ครับผม
โอเคไม่มีอะไรละ สรุปมา เอาแล้ว
ที่มันเป็นช่วงดนตรีครับแค่อยากใช้เวลา